เออเข้ามาได้ โอ้คุณแคนเชิญนั่ง
ผมครับ
จากรายงานของบริษัท บอกว่าคุณแคน ทำการขายได้ตกต่ำลง เพราะฉะนั้นนโยบายของบริษัทจึงมีการลดพนักงานที่ไม่ได้ประสิทธิภาพลง ผมขอไล่คุณออก นี่คุณแคนเอกสารของคุณ
ปิดซองครับท่าน
อ่ะอ้าว
ซองป่าครับ
โอ้ขอโทษขอโทษ ซอง อันนี้ซองไล่ออก ขอบคุณที่คุณให้ความสำคัญกับบริษัทของเราเป็นอย่างยิ่ง ผมไม่มีธุระอะไรกับคุณแล้ว เชิญ
ผมขออย่างเงี้ย
ออกไป ผมบอกให้ออกไปคุณทำงานไม่ดี ออกไป ออกไปออกไปออกไป ผมไม่ต้องการพนักงานแบบนี้ออกไป ผมไม่ต้องการพนักงานอย่างคุณ ออกไป
บอกไปบอก โอ้ย โอ้ย ถูกแล้วออกจากงาน
พี่ก็เป็นซะอย่างเงี้ยอยู่กับพี่ไปก็มีแต่เสียกับเสีย อย่างเงี้ยพี่จะให้หนูอยู่กับพี่ได้ยังไง มีแต่ตกงานเหล้าก็กินไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ต่อ
ไม่ปวดไม่ฟัง พี่
หยุดไม่ต้องพูด
ผู้ชายคนนี้
เราเลิกกันเถอะ
อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด แต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุด อาจมีบางครั้งสะดุด พี่อยากให้เธอเข้าใจ ด้านความ
เป็นไรอ่ะ
เศร้า ใครอะ
เป็นเทวดาต้นไม้แห่งนี้ เรารู้นะว่านายเนี่ยอกหักมา
ทำไมท่านรู้
และนายอ่ะก็โดนเจ้านายไล่ออกจากงาน
ทำไมท่านถึงรู้อ่ะ
เราเป็นเทวดา
เทวดาส้นตีนอะไรแต่งตัวอย่างเงี้ย
พูดอย่างนี้ได้ไงก็เราเป็นเทวดาเทวดาจะต้องแต่งตัวเลิศเลยเสมอไปเหรอ เออ
แล้วงั้น เทวดา
ทำไม
อืม
งั้นข้าก็ขอพรได้ดิ
เราจะให้พรเจ้าหนึ่งข้อ เจ้าสามารถขออะไรก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า เจ้าห้ามไปสร้างความขัดแย้งกับผู้อื่นนะ ถ้าเจ้าไปสร้างความขัดแย้งผู้อื่นเราจะเอาพรข้อนั้นคืน อืม
เดี๋ยวข้าขอคิดดูก่อน
เออ
งั้นข้าขอตังค์1 ล้าน
ล้านหนึ่งจัดไปแบมือมา แบมือ ยื่นออกมา ยื่นออกมา อืม
ไม่มีอะไรวะ แค่บัตรใบเดียวอะ
นั่นแหละรหัสก็อยู่ในกระเป๋าใบนั้น เจ้าไปกดเอาเลยที่ธนาคารกรุงเทพ
เอ้าไหนว่าตังค์เต็ม ถุงอะ
เงิน1 ล้านอยู่ในนั้น เจ้าไปกดเอาเลย
บัตรนี่เลยนะ
ใช่แล้ว
โห
เออ
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมันทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
ใส่กระโปรงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอ๊บแบ๊วและใช้บีบีสุปรีสุปซีดคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนาคหรือแม่น้ำนายมาอธิบายให้ตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช